สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยง่าย by กังช่วงอร่อยในบ้านนะครับวันนี้เป็นเมนูค็อกเทลระดับ1ดาวครับเตกีร่า ซันไรส์ครับผม ทำไม่ยากเพราะว่าใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างถึงจัดอยู่ในระดับ1ดาวนะครับ แป๊บเดียวเสร็จ แต่ว่าเป็นค็อกเทลซึ่งโด่งดังไปทั่วโลกนะครับไปประเทศไหนก็รู้จักสั่งได้ในทุกผับบาร์เลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไงใช้อะไรบ้างครับผม ก่อนอื่นคลิปของเรานะครับ ไม่ใช่คลิปที่ทำการโฆษณาสินค้าประเภทแอลกอฮอล์นะฮะ เราเป็นคลิปที่สอนทำอาหารและเครื่องดื่มนะครับ จะยี่ห้ออะไรอะไรเราไม่ต้องสนใจเลยครับ โอเคครับอ่ะ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับเริ่มแรกเลยนะครับ นี่นะครับเตกีล่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นเตกีล่าครับผม อันที่สองนะครับ น้ำส้มคั้นนะครับขอเป็นน้ำผลไม้นะฮะเป็นพวกน้ำหวานเราไม่เอานะฮะ เพราะว่ารสชาติต่างกันเลย ครับผม อันที่สามครับผม กรีนาดีนฮะ กรีนาดีนอันนี้เป็นน้ำเชื่อมทับทิมครับอันนี้หาซื้อได้ ในแผนกของ ที่เขาขายแอลกอฮอล์ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ อันนี้พอหาได้เลยครับผม แล้วก็ สิ่งที่ควรจะมีนะครับตัว shake ครับผม อันนี้ฮะ จะในฟู้ดแลนด์หรือในแผนก ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในห้างในซูเปอร์หาซื้อได้ครับนี่ตก200กว่าบาทเองครับไม่แพง ถ้าไซส์เล็กหน่อยนะฮะ ก็จะตกอยู่ประมาณ100กว่าบาทนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับผม อ่ะนี่ครับแต่ซื้อทั้งทีผมว่าซื้อไซส์ใหญ่ไปเลยดีกว่าฮะใช้คุ้มครับผม อ๋ออีกอันหนึ่งนะครับ ถ้วยตวงนะครับผมเอาเป็นแบบใสผมว่าน่าจะดีกว่าสำหรับ คนที่อยากทำบ่อยๆนะฮะเพราะว่าจะมี ขีดบอกระดับของ CC นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งใหญ่ก็จะเป็นเท่าหนึ่งของฝั่งเล็กนะฮะอันนี้จำง่ายครับผมนะครับเรามาเริ่มกันเราขอส้มสักหน่อยนะครับเรา หั่นนะฮะเตรียมไว้เลยครับสำหรับตกแต่งฮะโอเคครับแล้วสำหรับการทำนะฮะเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะฮะเราขอลงน้ำแข็งที่แก้วก่อนเลยครับผม นะฮะ เพราะว่าอันเนี้ยมันมีเทคนิคนิดนึง ถ้าต้องการให้เป็นเตกีล่า sunrise แบบ แท้ๆสวยๆครับผม ครับผม ทีนี้เราจะขอกินดีนนะครับอยู่ที่ประมาณ 7.5 ครับผม ครับผมประมาณนี้ครับ 7.5 นะครับ อันนี้เราจะลงไปเลยครับผมให้มันอยู่ที่ข้างล่าง มีเหตุผลอยู่นะครับ ลงไปเลย เรียบร้อยอันนี้เราขอพักรอแป๊บหนึ่งนะครับ ลำดับต่อมานะครับเราขอเตกีล่านะครับ ที่30 cc ครับผม หรือ1ออน ครับ นะครับประมาณนี้ ลงไปเลย เชคเกอร์ของเรา เราก็ขอตามด้วยน้ำส้มนะครับ ขอเป็นน้ำผลไม้แท้นะครับเขย่าก่อนให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเกล็ดส้มอะไรเนี่ยมันจะได้ขึ้นมานะฮะ อันเนี้ยจะเป็น2เท่าของเตกีล่าครับผม เตกีล่าตะกี้เราที่30ใช่ไหมครับอันนี้เราก็ขอที่60ไปเลย ครับผม ละ ทีนี้ เติมน้ำแข็งลงไปหน่อยครับ น้ำแข็งนะครับมันมีเหตุผลที่เราจะไม่ใช่น้ำแข็งที่เช็คนะฮะ เราเวลาน้ำแข็งที่เช็คกับน้ำแข็งที่เราไว้ในแก้วนะ คนละส่วนกันนะครับในแก้วขอเป็นของใหม่นะฮะใหม่สด ครับผม ปิดฝา เอาละครับเช็คเลย เย็นเร็วมากเลยเห็นไหมฮะ แต่อันนี้เราทนนิดนึงนะครับ เพื่อความอร่อย เช็คให้มันมีอากาศเข้าไปผสมผสานกับตัวของเหลวด้วย ครับผม แล้วเห็นไหมเสียงมันจะเริ่มเปลี่ยนไปจะเริ่มมีฟองอากาศ นะ กลิ่นมันจะหอมกลมกล่อม เอาละครับเอาละทีนี้ เรียบร้อยแล้ว เปิดมาเลยครับ เราลงจากท็อปอย่างนี้ ละเห็นไหมฮะเหตุผลของเรา เราจะเห็นชั้นสีของมัน ครับผม ทีนี้เราคนนิดนึงให้ตัวสีนี้ขึ้นมาบ้าง ไม่ต้องเยอะนะฮะไม่ต้องถึงกับหมดเห็นไหมฮะมันจะมีการไล่โทนสี นี่แหละครับเป็นไงฮะเหมือนตอนพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมฮะ นี่แหละครับที่มาของชื่อเขา เตกีร่า ซันไรส์ โอเคครับผม นี้เราก็ตามด้วย การตกแต่ง ส้มเราเตรียมไว้ลงไปนิดนึง เหมือนพระอาทิตย์เลยใช่ไหมครับตามด้วยหลอดสักหน่อย เป็นไงครับ เรียบร้อยแล้วครับเตกีร่า ซันไรส์ของเรา เห็นไหมฮะ สีสันเหมือน พระอาทิตย์ขึ้น เหมาะสำหรับการนั่งทานที่ชายหาด ครับ เป็นไงฮะทำไม่ยากเลยเห็นไหมฮะบอกแล้ว ไอตัวเตกีร่า ซันไรส์นะครับส่วนหนึ่งชื่อมันก็มาจากพระอาทิตย์ขึ้นนะครับฉะนั้นโทนหรือบรรยากาศของตัวเครื่องดื่มตัวนี้มันจะออกสีสันหรืออะไรออกมาเหมือนกับช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับรวมถึงส้มที่เราใส่ไปด้วยตัวแทนของพระอาทิตย์ครับผมเราจะหาทานได้แถวชายหาดอะไรนี้มันเหมาะฮะ เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะหรือเราทำมีปาร์ตี้จัดสังสรรค์ในบ้านเนี่ยเพื่อนๆมาเนี่ยตัวนี้เหมาะเลยครับเพราะทำง่าย มันอร่อยเพราะว่าส่วนประกอบหลักมันเป็นผลไม้ให้ความสดชื่นนะฮะตัวแอลกอฮอล์เนี่ยนิดหน่อยทำให้กลมกล่อมนะฮะโดยเฉพาะเตกีล่าแล้วก็กินาดีเนี่ยเป็น ส่วนผสมซึ่งใช้เยอะในค็อกเทลหลายๆตัวเพราะว่ามันมีดีของมันครับมันหอมมันอร่อย ฮะตัวนี้ลงตัวมากครับผมอยากให้ลองทำดูแค่1ดาวเองครับผมไว้ครับรักกันชอบกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่า เรามีเครื่องดื่มเด็ดๆอาหารอร่อยอีกเยอะนะฮะไม่อยากให้พลาดครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับอร่อยง่ายไปกันคลิปถัดไปโอเคครับสวัสดีครับ